ย้อนไปช่วงหลาย ๆ เดือนที่แล้วเนี่ยผมเคยรีวิว Cam ไปแล้วนะครับ เป็นชื่อที่น่าดึงดูดมากนะครับ สินค้าของแบรนด์ Streamplify เนี่ยเขาจะค่อนข้าง simplify จริง ๆ นะครับ มันเป็นความง่าย ๆ ฮะ สินค้ากล้องของเขาชื่อ Cam สินค้าใหม่ชื่อใหม่ อะไรอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้มากับ Cam Pro นะครับ เป็น Cam แบบ Pro อ่ะก็คือคุณภาพเนี่ยไม่ได้สูงกว่า Cam ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้มีความละเอียดของ Cam ที่ โฟร์ เค ยู เอช ดี หรือว่า สี่ เค นั่นเอง รองรับ Auto Focus นะครับ แล้วก็ Crop Digital Zoom ได้ ห้า เท่า แต่ Resolution จะ drop ไปเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ แต่ด้วยความที่มันเป็น โฟร์ เค ไง คุณก็สามารถ crop in ได้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ Field of View อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า องศานะครับ ตัวนี้ฮะ Webcam ที่มันเป็น โฟร์ เค เนี่ยมันเหมาะใครฮะ ก็คือเหมาะคนที่แบบว่าทำงานพวก conference จริงจังขึ้นมาหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะเกมเมอร์ทีเดียว เพราะเกมเมอร์เนี่ยอาจจะมองตัว หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฟรมจะดีกว่า หรือว่าถ้าคุณแบบ stream ที่ สามสิบ เฟรม คุณก็สามารถเอา โฟร์ เค มาก็ได้ เพราะว่าซอสของมันเนี่ยภาพมันจะคมชัดกว่าอยู่พอสมควรนะฮะ ทีนี้เรื่องราคาครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ สามพัน บวกลบแล้วกัน เท่าที่ผมดูตอนนี้นะ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ก็คือบางช่วงเนี่ยอาจจะขึ้นไป สามพันสองร้อย บางช่วงมีลดเหลือ สองพันเก้าร้อย นะครับ คุณภาพเป็นยังไง เหมาะสมราคาหรือเปล่า เดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยนะครับ อย่างแรกฮะ กล่องเนี่ยจะเป็นสีฟ้าๆ คล้ายๆแบบแนว turquoise นะครับ จะไม่เหมือน Cam ตัวที่แล้วนะครับ แต่ว่าดีไซน์ packaging ก็ยังคง Streamplify Streaming Simplify กันอยู่นะครับ เปิดออกมาภายในอันนี้ packaging ก็ธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรพรีเมียมเลย เป็นกล่องกระดาษทั่วไป มีสาย ยู เอส บี นะครับ อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี A to ยู เอส บี C ใจจริงผมอยากจะได้เป็น C to C แล้วก็แปลงเป็น A มากกว่านะ ส่วนความยาวนะครับ น่าจะอยู่ประมาณแบบ หนึ่งจุดแปด เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะเพียงพอแหละ ยาวๆขนาดเนี้ยคุณลองดูแล้วกันนะครับ ต่อมาก็จะเห็นว่ามีตัว Cam Pro ของเขานะครับ อันนี้นะฮะก็จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยมันสามารถวางไว้ด้านบนของจอก็ได้ เพราะว่ามันจะหนีบอย่างนี้ แล้วก็จะเอาไว้ตั้งกับขาตั้งก็ได้ เพราะว่ามันมีรูขาตั้งแบบ quarter inch ธรรมดาทั่วไป เวลาคุณไปใส่ขาตั้งกล้องอ่ะก็คือรูนี้นะครับ แล้วก็การปรับเนี่ยคุณดูเอาปุ๊บเอียงซ้ายเอียงขวา ปรับเงย ปรับก้ม หรือว่าจะหมุนก็ได้ สามร้อยหกสิบ ก็คือเป็นประมาณว่า ball joint นะ ปรับได้ทุกทิศทางยกเว้นว่าก้มลงไปติดขาด้านล่างเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี privacy shutter นะครับทำงานยังไง เลนส์กล้องอยู่ด้านหน้าเปิดปุ๊บแค่นี้ปิดปุ๊บเท่านี้เองนะครับ privacy shutter ตรงนี้เป็นสีเงิน body พลาสติกสีดำนะถ้าคุณไม่ชอบนะคุณสามารถรูดมันออกมาได้นะครับ คุณสามารถรูดตัว Cam นี่ออกมา แล้วก็เปลี่ยน privacy shutter ไปอีกอันที่เป็นสีดำนะครับ ทีนี้ Cam คุณก็จะกลายเป็นสีดำแล้วนะครับ จะเห็นว่านี่ดำทั้งอัน หรือว่าดำกับเงินนะครับ ประมาณนี้ แล้วแต่คนชอบนะครับ จุดประสงค์หลักๆก็มีประมาณนี้ แล้วมันยึดติดยังไง ยึดติดด้วยแม่เหล็กนะครับ ไม่หลุดออกมาได้ง่ายๆนะฮะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ แม่เหล็กจะมีอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นแม่เหล็กที่ค่อนข้างจะแรงพอสมควรประมาณคุณสามารถเอาไปยึดเคสอะไรต่างๆเนี่ยแบบว่ายึดปักติดได้เลยนะครับ แรงยังไงเดี๋ยวผมสาธิตกับตัว accessory อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาภายในนะครับ ภายในเนี่ยเขาจะให้ขาตั้งมาด้วยนะครับ ซึ่งขาตั้งตรงนี้มันก็เป็นเกลียวแบบสำหรับการยึดทั่วๆไปนะฮะ แล้วก็สามารถกางออกได้ หัวเป็น ball joint นะครับ โอ้โห โอ้โหโดนหนีบนิ้วระวังนะครับเวลาคุณกางขามาเนี่ยอาจจะโดนหนีบนิ้วได้ตรงนี้ผมเกือบจะได้เลือดแล้วนะครับแล้วก็เป็นหัวบอลจอยตรงนี้สามารถปรับคลายปรับล็อกได้นะฮะหรือว่าจะหักองศามาสุดตรงนี้ก็สามารถทำได้ตรงบริเวณตรงร่องตรงนี้นะครับแล้วก็การยึดด้านบนนะครับคุณก็สามารถยึดเข้ากับตรงนี้ได้เลยแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไว้สาธิตให้ดูนะครับคุณดูเอานะฮะ แม่เหล็กตัวมันแรงมากนะครับคุณดูดิขนาดเนี้ย ไม่หลุดนะฮะแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ได้ออกแบบมาให้ติดแม่เหล็กอย่างนี้นะมันออกแบบมาให้คุณใส่เข้าไปในรูของแคมเขาตรงนี้นะครับจะเห็นว่าคุณขันเข้าเนี่ยแม่เหล็กมัน คือมันมันแรงมากจนคุณแบบ จะแหย่ไม่เข้ารูอ่ะเนี่ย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  ต้องพยายามแบบ เอออย่างเงี้ยโอเคถึงจะเข้ารูแล้วนะครับทีนี้ฮะคุณก็จะสามารถตั้งไอ้กล้องตัวนี้บนโต๊ะก็ได้หรือว่าจะไปตั้งตามองศาไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่สะดวกฮะคุณก็ไปยึดขาตั้งกล้องหรือว่าจะไปยึดบนด้านหลังจอทั่วไปก็ได้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวใช้งานยังไงคุณภาพเป็นยังไงผมเสียบเข้าคอมเลยแล้วกัน
อันนี้นะครับมาดูคุณภาพกันนะฮะผมมองอยู่ที่จอนะเดี๋ยวผมจะกลับไปมองที่หน้ากล้องนะครับประมาณนี้เลยครับ โฟร์ เค จะเห็นว่าความคมชัดเนี่ยมันก็ชัดนะมันก็ชัดกว่ากล้อง Full เอช ดี แบบว่าหลายขุมเลยฮะแล้วหน้ามันก็ไม่ได้วุ้นเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่ผมเจออย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ Dynamic Range ของกล้องเนี่ยยังถือว่าสู้ห้องไม่ค่อยไหวนะเพราะว่าไฟสตูเนี่ยมันถมค่อนข้างเยอะใช่ไหมก็จะเห็นว่าหน้าผมเนี่ยมันมีจุดแบบ white spot bright spot ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับทีนี้ความกว้างมุมมองประมาณไหนดูมือเอา นี่คือหนึ่งช่วงแขนนะครับเนี่ยหนึ่งช่วงแขนประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ากว้างได้ประมาณเนี้ยถือว่าประชุมแบบสามคนได้สบายๆแบบพื้นที่นั่งแบบต่อให้คุณแบบไม่ต้องถอยกล้องไปไกลอ่ะ มันก็สามารถ cover ได้นะครับ และ distortion มีไหม ก็จะเห็นว่ามีแต่ว่ามีอยู่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ลองดูเส้นแบ่งของห้องก็ประมาณนี้นะฮะยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับ มันไม่ได้ภาพเพี้ยนอะไร แต่ตรงขอบเนี่ยจะเห็นว่าตรงตรงไฟเนี่ยมันก็จะมีแบบเสาโค้งๆนิดหน่อยเหมือนกัน เพราะว่าเลนส์มุมมันจะค่อนข้างกว้างนะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาลองดูในส่วนของการปิดไฟเป็นการใช้ไฟปกติบ้างฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาปิดไฟแต่ละอันนะครับ อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบนะไม่ได้เหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมปิดไฟข้างหลังนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็จะปิดไฟตรงมุมนี้ไป แต่จะเหลือไฟ key light อยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิด key light ดูนะครับ เหลือแต่ไฟในห้องนะฮะ แล้วก็ไฟในห้องผมไม่ได้เปิดบนหัวนะ เปิดด้านหน้าตรงนู้นนะครับ โอเคครับ ปิดไฟ key light ได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะลองเปิดไฟบนหัวผมก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นไฟ warm ครับ ฟึบนี่ไฟเหลืองนะ จะเห็นว่ามีการปรับ white balance ออกมาให้ค่อนข้างเป็นโทนธรรมชาติได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ปิดไฟเหลืองก่อนครับ ปิดไฟบนหัวผมฟึบนี่ อันนี้มีไฟเข้ามาจากข้างหน้า จะเห็นว่ามันจริง ๆ มืดนะ ในห้องตอนนี้คือมืดเลยนะครับ ประมาณว่าแบบนอนได้อะแต่ว่ากล้องเนี่ยมันก็สามารถ boost ความสว่างออกมาได้ในระดับหนึ่ง จะเห็นว่ามี noise ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ บริเวณขอบๆเนี่ย noise ทั้งนั้นเลย แต่ว่าหน้าผมมันก็ยังไม่เป็นวุ้นอยู่ดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองแบบมืดสนิทเลยนะครับ ปิดไฟหมดเลยครับ อันนี้ไฟแค่แสงหน้าจอผมนะ นี่คือแค่แสงหน้าจอของคอมพิวเตอร์ผมอย่างเดียวเลย ก็จะเห็นว่ามันยังคง retain detail อะไรต่างๆ ได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นละ noise กระจุยกระจายเลย แต่ว่ายังพอใช้ได้ครับ
คอนเซปต์หรือว่าข้อดีหลักๆของแบรนด์ Streamplify เนี่ยก็คือเขาไม่จำเป็นจะต้องติดตั้ง driver อะไรนะครับ ถ้าใครเคยใช้สินค้าแบรนด์นี้จะพอรู้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ กล้องตัวนี้คุณสามารถเสียบเข้าคอมแล้วก็ใช้งานได้เลยทั้งฝั่ง เอ็กซ์ แปดสิบหก แล้วก็ฝั่ง เอ อาร์ เอ็ม นะครับ ตรงนี้ผมใช้ Windows on ARM อยู่เป็นชิป Qualcomm นะ เสียบตอนแรกๆมันก็ไม่เห็นแต่สักพักนึงอ่ะมันก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะไม่มีปัญหาเรื่อง compatibility issue แต่อย่างใดแม้ว่าคุณจะไม่ต้องลง driver ก็ตามนะครับ